ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัย คุณผู้ฟังคะ คอนแทคเลนส์เป็นวัสดุมีลักษณะใสสำหรับใส่ครอบบริเวณกระจกตาดำเพื่อประโยชน์ด้านต่างๆที่สำคัญได้แก่แก้ไขภาวะสายตาผิดปกติเช่นสายตาสั้นสายตายาวหรือสายตาเอียงเช่นเดียวกับการใช้แว่นตาค่ะและเพื่อความสวยงามแฟชั่นเช่นคอนแทคเลนส์สีและคอนแทคเลนส์ตาโตสำหรับอันตรายที่อาจเกิดจากคอนแทคเลนส์แฟชั่นเกิดจากการใช้คอนแทคเลนส์ซึ่งเป็นอันตรายเช่นเดียวกับใช้คอนแทคเลนส์ทั่วไปคืออาจทำให้กระจกตาอักเสบเป็นหนองจากการใช้คอนแทคเลนส์ผิดวิธีไม่รักษาความสะอาดหรือใส่คอนแทคเลนส์นอนจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่บริเวณกระจกตาอาจทำให้เกิดปัญหาถึงขั้นตาบอดได้นอกจากนั้นการใส่คอนแทคเลนส์มาเป็นระยะเวลานานๆอาจทำให้ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ที่เปลือกตาทำให้มีอาการเคืองตาตาแดงไม่สบายตาและใส่คอนแทคเลนส์ได้ไม่ทนจนกระทั่งไม่สามารถใส่ได้ในที่สุดหรือเกิดจากการใส่คอนแทคเลนส์แฟชั่นเนื่องจากคอนแทคเลนส์แฟชั่นมีขายกันแพร่หลายทั่วไปมีหลากหลายราคาอาจไม่มีการควบคุมทั้งคุณภาพวัสดุและราคาบางกรณีอาจเกิดอาการดวงตาแพ้ต่อวัสดุที่ทำคอนแทคเลนส์หรือสีที่นำมาระบายบนผิวคอนแทคเลนส์ได้ดังนั้นผู้ที่สนใจจะใช้คอนแทคเลนส์แฟชั่นจึงควรเลือกซื้อชนิดและแหล่งซื้อคอนแทคเลนส์ที่น่าเชื่อถือและใช้เฉพาะกรณีที่จำเป็นศึกษาและดูแลรักษารักษาความสะอาดอย่างถูกต้องรวมทั้งใส่ในระยะเวลาที่น้อยที่สุดเมื่อหมดความจำเป็นให้ถอดออกทันทีและห้ามใส่คอนแทคเลนส์นอนเด็ดขาดนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับสารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา